ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพ่นสีนะพ่น กันตกอันนี้เป็นของเว็บไฟผ้าบังลมครับคลิปที่ว่าเสียงท่อของเว็บขาว นี่ผมก็ใช้สีฟอกนะสีฟอกเบอร์เนี้ยเป็นสีรองพื้น วันนี้ก็อากาศมืดนะฮะดีดตอนกลางคืน นี่มาลองพ่นกันเลยดีกว่า แล้วเขย่ากันนะนี่งบประหยัดงบประหยัด แล้วเขย่ากัน ดูชิ้นงานก่อนอันนี้ผมก็ไปขัดมานะ ลองพ่น พ่นก่อนเลย ครั้งแรกก็พ่นไม่ต้องหนามากอะ ก็พ่นไปเลยอะ เนี่ยก็พ่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พ่นไปไม่ต้องหนานะ นี่เผื่ออยากทำเองนะที่บ้าน พ่นไปเลยอะรอบแรกก็พ่นไปไม่ต้องหนาเนี่ย พ่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปจี้ใกล้นะเพราะว่าเดี๋ยวมัน สีมันจะเยิ้มอะ ก็พ่นไปเรื่อยๆค่อยๆพ่นไป พ่นให้ดูให้สีมันเท่ากันนะ รอบแรกก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากรอบแรกเราก็พ่นไปก่อน ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากอยู่แล้วรอบแรก เพราะว่าพ่นรอบแรกมันไม่ได้เนียนกริบอยู่แล้วไง ก็พ่นไป พ่นไปละเลงไปละเลงไป แล้วพ่นประมาณ 2-3 รอบนะ พ่นไปให้มันทั่วก่อนตอนแรกโอ้ย พ่นให้มันทั่วๆไปก่อน โอเค อย่าไปพ่นเยอะมากนะ นอกที่ทำก็หาอะไรปิดจมูกแล้วสีมันกลิ่นมันแรง โอเคนี่ก็พ่นสีรองพื้นไปก่อน โอเคทีนี้ ก็ดู ว่าสีมันเท่ากันหรือเปล่า มีตรงนี้หน่อยนึง โอเค พ่นไป โอเคมัน ตอนนี้ก็มาเริ่มพ่นต่อครับเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้มัน ไม่โดนข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวมาพ่นต่อกันเลยดีกว่า เนี่ยมันไม่โดนข้างล่างแล้วทีนี้ข้างล่างมันก็สีมันก็เป็นอย่างเงี้ย พ่นต่อเลยดีกว่า พ่นรอบสองอะ ทิ้งให้มันแห้งหน่อย ข้างล่างไม่ได้ขัดหมดนะไม่ต้องสนใจครับไม่มีใครมาก้มดูหรอกมั้ง พวกสีข้างล่างมันพ่นไม่ถึงไง ไว้ตรงเมื่อกี้มันพ่นไม่ถึงก็ต้องมาพ่นใหม่แต่รอแป๊บเดียวก็แห้งนะสี โอเคไว้ข้างบนนี้ค่อยพ่นนี่หน่อย นี่นะผม เห็นไหมข้างล่างมันโดนไม่ทั่วเนี่ย พ่นใหม่ข้างล่าง พ่นข้างล่างใหม่นะเห็นไหม พ่นข้างล่างต่อ โอเค สีรองพื้น
ตอนแรกนึกว่าพี่
ผมจะรองพื้นประมาณ2 รอบ 3 รอบนะ
เดี๋ยว
พ่นข้างล่าง
แบ่งครึ่งแบ่งคนละครึ่งนะซื้อซอย30
ผมจะพ่นประมาณสองรอบถึง3 รอบนะสีก็เหม็นนะ ให้ดีผมว่าหาอะไรมา คุมหาอะไรมาปิดปากหน่อยก็ดีนะปิดจมูก เพราะจะสีเข้าจมูก
อะไรนะพี่
ก็ทำบ้านๆนะเราทำสู้เขาไม่ได้ สู้ลงสีไม่ได้แล้วแต่นี้ทำเผื่อว่าน้องๆอยากจะทำแบบ โอเคเดี๋ยวมารอสีแห้งรอบที่2กันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็จะมาพ่นสีรอบที่3นะวันนี้คืนนี้น่าจะดึกไปน่าจะได้ลงสีจริงนะเป็นพรุ่งนี้นะ วันนี้เดี๋ยวพ่นสีรองพื้นก่อน ก็พ่นไปเลยรอบที่3พ่นไปนั่นนะ รอบที่3ก็มาเก็บรายละเอียด หนามันก็จะยิ่งใช้นานอ่ะ พ่นไปเลยพ่นไปเลยพ่นไปพ่นไป พ่นไปเรื่อยๆนี่มันก็มืด มืดจัดแล้ว พ่นข้างในสักหน่อย แล้วนี่รอบที่3นะ พ่นเยอะมันก็ยิ่ง หนานะ หนามันก็จะใช้เยอะมันก็จะใช้ได้นาน พ่นไปเลย เก็บข้างล่างสักหน่อยพอแล้ว สีก็งบ50 บาทนะ สีรองพื้นไงก็50 บาทสีจริงก็50 บาทถ้าสีเคลือบก็150ก็ทำได้นะสีแต่พ่นได้หลายอย่างนะ150 บาท โอเคเดี๋ยวมาค่อยมาดูต่อ EP 2ดีกว่านะลงสีจริงครับขอบคุณมากครับที่รับชมมาจนจบนะครับ